ถ้าเป็นตอนเย็นนะคะ สามารถดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ได้ค่ะ อันนู้นเป็นฐานทหารพม่านะคะ แล้วก็ฐานทหารไทย
โรเซยา
โอทอห้าด้วย
นี่คือด่านหน้าชายแดน โซนนี้ไม่มีการปะทะกันนะ มาถึงแล้วนะครับนะ นอแลนั่นคือหนองแดงนั่นเอง
ค่ะหนองแดง
ครับ สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรากับบรรยากาศหนาวๆบนยอดดอยอ่างขางในวันนี้นะครับ มาทักทายสาวงามของเราอีกครั้งหนึ่ง สวัสด
สีวัสดีค่ะ
โรเซน้องนาง
โรเซียค่ะ
โรเซยาใช่ไหม
ค่ะ โรเซีย
กับน้องนางหรือว่าน้องจูนนะครับนะ
ค่ะ
สาวบ้าน
นอแลค่ะ
นาแล
ดอยอ่างขาง อำเภอฝาง
กับ
ตำบลม่อนปิ่นค่ะ
อ๋อจ้ะพอดีว่าน้องจูนจะพาพี่ไปชมวิวตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วิวหมู่บ้านนะคะ
เป็นหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วหมู่บ้านนอแลนี่มีประมาณกี่หลังพอรู้ไหมครับ
มีประมาณ250หลังค่ะ
250หลัง
ค่ะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นชาวปะหล่องเนาะ
ค่ะ
ครับซึ่งอย่างที่พี่เคยบอกไปว่าชาวปะหล่องพี่ถ่ายทอดน้อยมากแทบไม่ค่อยได้สัมผัสแล้วก็ไม่ได้รู้วิถีชีวิตของคนที่นี่เท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเห็นข้างหลังน้องจูนเหมือนจะมีดอกซากุระหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้เป็นต้นท้อค่ะ
อ๋อต้นท้อเหรอ
ใช่ค่ะดอกท้อ
โอ้แต่ดอกสวยมากเลยอะ
ค่ะ
ฮะ
พ่อเหรอ
ท้อค่ะ
ใช่ท้อเหรอตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
ดอกสีชมพูนี่นะครับ
ค่ะ
รอไปดูหน่อยไหมป่ะ
เหมือนกันเนาะ
ครับขอดูนิดนึงอ่ะ
เถียงเขา
โรเซยาครัวคุณเอียง
โรเซยา
ครับตอนแรกนึกว่าดอกซากุระไม่ใช่นะ
เนี่ยเนาะ มันคล้ายๆกันเหรอคะ
มันคล้ายๆกันนะคะ ถ้ามันออกจะเหมือนเป็นต้นนู้นนะคะ ที่มันมีลูกอะค่ะ
โลอันนี้คือ
<laughs> นึกว่าดอกซากุระ
ไม่ใช่ ดอกซากุระนะครับนะ
นี่ดูใบนะคะซากุระจะเป็นใบอีกแบบนึงแล้วก็ต้นสูงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ
ดอกเหมือ้นกันเลยอะ
คล้ายๆกันนะโอ้ถ้าไม่ได้สาวท้องถิ่นบอกเราก็จะไม่รู้นะครับ
จะไปดูวิวหมู่บ้านข้างบนนะ
เดี๋ยว ทางขึ้นตรงนี้เป็นจุดชมวิวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดินไปอีกไกลไหมครับ
ก็ขึ้นไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ
เลอ
ใช่ค่ะ
ป่างั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูจุดชมวิวนิดนึงนะ
ค่ะ
ครับโอ้โหขอบอกว่าที่ดอยอ่างขางหนาวมากมีทิพย์สั่นแบบเมื่อคืนที่บ้านน้องจูนประมาณกี่องศาครับ
ประมาณ5-6องศา
5-6 องศาที่พี่นอนก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบอกว่า <laughs> หนาวจับใจ นึกว่าปีนี้จะไม่ได้เจออากาศแบบนี้แล้วครับปรากฏว่าที่ดอยอ่างขางโอ้โหสุดๆเลยครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศนิดนึงนะครับนะโอ้โหผมชอบชุดของน้องมากเลยนี่เป็นชุดชาวปะหล่องนะมีเอกลักษณ์นะ
ค่ะ
ครับเดินอีกนิดนึงครับ โอ้โห ปกติน้องจูนขึ้นมาข้างบนนี้บ่อยไหมครับ
ก็ไม่ค่อยบ่อยนะคะ เพราะว่า
ครับ
ดูวิวจน <laughs> ไม่รู้จะดูยังไงแล้วใช่ค่ะ
อ๋อตั้งแต่เล็กแล้วเนาะ <laughs> ดูวิวมานานนะแต่ผู้พี่ตื่นเต้นมาก นานๆจะขึ้นมาทีนึงอันนี้ก็ครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
อ๋อลานกางเต็นท์
นะครับ
เป็นลานกางเต็นท์ของใครเอ่ย
อ๋อ ข้างบนนี่ลานกางเต็นท์เหรอ
ค่ะ
ว้าว
ของพี่ยุ่นรอมังคางค่ะ
รู้จักกันใช่ไหม
รู้จักค่ะ ถ้าเป็นตอนเย็นนะคะ สามารถดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ได้ค่ะ
จ้ะจ้ะ โอ้นี่ไงวิวหมู่บ้านนี่คือหมู่บ้านนอแลนะ
ค่ะ
ครับ ไปดูนิดนึง หมู่บ้านของน้องจูนอะ ติดชายแดนเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ ติดชายแดนเลยค่ะ
โซนฝั่งนู้นนี่คือเป็นประเทศเมียนมาเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อันนู้นเป็นฐานทหารพม่านะคะ แล้วก็ฐานทหารไทย
โอ้ฐานพม่า
อยู่ห่างกันไม่เกิน ประมาณ30 เมตรอะค่ะ
อยู่ใกล้กันเอง
ใกล้กันมากเลยค่ะ
ฐานพม่ากับฐานทัพไทยอยู่ใกล้กัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะมีรั้วเหล็กกั้นอยู่ค่ะของพม่า
นู่นเลยนะ
ข้างล่างนะ
ใช่ค่ะ เขาจะทำเป็นรั้วเหล็กแล้วก็เป็นไม้แหลมๆออกมา
ครับ นี่ต้องให้สาวท้องถิ่นอธิบายนะ
ข้างบนนู่นไทยเหรอคะ
ค่ะ
บนแหลมๆนั่นน่ะ
ข้างบนนู่นก็เป็นพม่าเหมือนกันค่ะแต่
อ๋อ
โอ้
จะเป็นฐานใหญ่ของเขา อันนี้จะเป็นฐานย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวซูมให้ดูนะ
ขอ บอกว่าหมู่บ้าน น้องจูนใกล้มากเลยอะครับติดชายแดนของจริงนะครับ
ค่ะ
ครับก็ต้องให้สาวท้องถิ่นมาให้ความรู้กับพวกเรานะ
ค่ะ
ถ้าเราสุ่มมากับเองพี่ก็ไม่มีความรู้นะ <laughs> ครับ
ตรงนู้นนะคะจะเป็น จะเป็นที่อยู่ของทหารอังวาค่ะ
ทหารอังวะ
ค่ะ กับสีแดงนู่นค่ะ สีแดงนู่นจะเป็นที่อยู่ของทหารอังวาค่ะ
โอ้โหนู่นเลย
นู่นน่ะ
ค่ะ
นะ เขาไม่มีรบกันใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ใช่ค่ะตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
หายห่วงเลยใช่ไหมครับ โซนนี้ไม่มีการรบกันนะก็หายห่วง <laughs> ก็พอดีว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าประเทศเมียนมาเขามี ภายในประเทศเนาะครับอย่างที่เรารู้กันนะแต่โซนนี้ก็คือสงบเนาะ
ใช่ค่ะ สงบค่ะ
โอเคครับพี่ก็เสียวๆนิดนึง
<laughs>
<laughs> ครับ
แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นดอยผ้าห่มปกค่ะ
ค่ะ
อันนั้นเลยค่ะใช่ค่ะ
ดอยผ้าห่มปกนู่นนะครับ
อันนู้นเลยค่ะ
สูงสูงสุด
สูงๆค่ะ
อ๋อ
นู่นเลยนะครับ
เดี๋ยวซูมขึ้นนี้นะคะ
ให้คุณเองซูมครับ นี่นะ
ดอยผ้าห่มปกก็จะเป็น
ว้าวครับ
สูงที่สุด ทางราบเนาะ
พอดีว่าเราก็มาดูของขายข้างล่างนะแต่ไม่ได้สาวนำทางอธิบายให้นะวันนี้ก็ขออนุญาตให้น้องจูนมา บอกกล่าวมาบอกข้อมูลกับพวกเรานะโอ้ได้ความรู้กลับไปเลยนะครับ
แจ๋วมาก
ครับน้องจูนครับถ้าสมมติว่าพี่ขอไปเดินชมหมู่บ้านนี้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อจ้ะ
หมู่บ้านใหญ่เนาะ
หมู่บ้านก็ ค่อนข้างจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ 250หลัง
ส่วนมาก ส่วนมากปลูกอะไรคะ
ส่วนมากจะปลูกบัวหิมะค่ะ ปลูกผัก ปลูกชา ปลูกอะโวคาโด แล้วก็ปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ
อืมจ้ะจ้ะโอเคเลย
ครบเลย
อยากจะให้น้องนางหรือว่าน้องจูนพาพี่เยี่ยมชมหมู่บ้านนิดนึงเนาะ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับนะ
พี่สอบถามตรงนี้หน่อยค่ะข้างล่างนู่นอะหมู่บ้านอะไรคะ
ครับ
เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านไม่มีชื่อหมู่บ้านแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่มีชื่อหมู่บ้านนะ
ใช่ค่ะแต่จะเป็น
เหมือน
จะเป็นชาว
นี่
ลาหูอะค่ะลาหูแดงใช่ค่ะ
ชาวละหู ข้างล่างนู่นนะ
จะซูมให้ดูนะ
ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้
ลาหูแดงนะ
ครับ
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าหมู่บ้านปาคีค่ะปาคี
ปากคี
หมู่บ้านปาคีเล็กๆนู่นนะครับนะ
ใช่ ค่ะ
มีทางไปไหมน่ะ
มีค่ะเนี่ยค่ะลงไปทางนี้เลยอะค่ะ
ครับ
ทางดินเหรอฮะพี่เบียร์
ค่ะทางดิน
อ๋อทางดินข้างหน้านู่น
ทางเนี้ย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ลัดสวนน่ะ
ค่ะแต่ถ้าเป็นไทยถ้าเป็นแบบเข้าออกแบบถูกกฎหมายนะคะก็จะต้องไปผ่านที่ทหารพม่าแล้วก็
ฮะ
เอารถยนต์ไปได้ค่ะก็จะมีทางรถยนต์เดินลงไปอีก
แล้วโซนนั้นถือว่าเป็นโซนของพม่าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเป็นโซนพม่าแล้วค่ะ
อ๋อเป็นลาหูพม่าแล้ว
ลาหูพม่า
ค่ะที่จริงที่เราเหยียบตรงนี้ก็เป็นพม่านะคะ
เป็นพม่าแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห
<laughs>
นี่ผมเหยียบดินแดนพม่าอยู่นะครับครับ
ค่ะ หมู่บ้านของหนูนะคะก็จะแบ่งกันเป็นโซนฝั่งไทยกับฝั่งพม่า
อ่า
ถ้าฝั่งถนนฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านทางพม่าเลยค่ะ
จ้า
ใช่ค่ะ
ถ้าฝั่งนี้ก็ไทย
ใช่ค่ะฝั่งนี้ก็ไทยฝั่งนี้
ครับ
แค่ก้าวเดียวนะคะ
ก็พม่า
ก็ต้องขอบคุณน้องจูนมากครับแตกต่างจากครั้งที่แล้วที่เคยเจอกันครั้งแรกเนาะโอ้โหเยี่ยมมากเลยป่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปที่หมู่บ้านนอแลนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับไปเลยดีกว่า ตรงนี้ก็ขายบัวหิมะนะครับเป็นฤดูของเขานะ
ใช่
ใกล้จะหมดฤดูบัวหิมะแล้ววางขายเป็นกระสอบแบบนี้เลยจะมีคนรับไปขายต่อนะครับ
อ๋อ
ครับนี่ก็เป็นหมู่บ้านนอแลก็ยังมีบ้านหลังเก่าๆให้ได้รับชมอยู่นะครับ อ๋อแบบนี้เองครับ
คุณยายแต่งชุด บุญ บัวหิมะ เขาไปขุดที่ไหนเนาะ
ฐานทหารบ้านอะไรอะค่ะ
อ๋อ นี่คือฐานทหารบ้านนอแลนะซึ่งขึ้นไปได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ขายบัวหิมะนะครับเป็นร้านค้าเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
เท่าไหร่ไม่รู้หรอกคุณยาย
ครับป่ะ โอ้โหนี่คือเราข้าม
โอ้
พรมแดนกันมาแล้วนะฐานปฏิบัติการนะครับโอ้ นี่สุดเขตแดนสยามเลยเนี่ยครับ โอ้โหตื่นเต้นมากเลย ส่วนใหญ่วิวที่จะเป็นวิวมุมกว้างนะพอเข้ามาปุ๊บก็จะมีของขายต่างๆมากมาย ชาวบ้านก็แต่งตัว เป็นชนเผ่า
โอ้โห
ประจำท้องถิ่นนะครับโอ
หนาว้
โรเซยา
โอทอผ้าด้วย
โรเซยา
เอาดิค่ะ
สวัสดีครับ ครับหาที่จอดรถก่อนนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นบังเกอร์ของทหารเหรอครับ
ใช่ค่ะบังเกอร์ตอนที่
ครับ
โดน ระเบิดสมัยก่อนนะคะจะหลบกันใต้บังเกอร์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
จ้ะ
เมื่อก่อนที่นี่จะเป็นวัดนะคะเคยเป็นวัดบ้านนอแลค่ะ
แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นฐานทัพไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ย้ายไปอยู่ที่ในหมู่บ้านแล้วอะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันโดนทำลายอะค่ะจาก ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อกี่ปีที่แล้วพอรู้ไหมครับ
อืมนานแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูที่ป้ายเอาค่ะมี
นานแล้วนะ ได้นี่ไงฐานปฏิบัติการบ้านนอแลดอยอ่างขาง0 กิโลเมตรพอดีว่าคุยกับน้องจูนหรือน้องนางของเรา น้องเป็นมัคคุเทศก์เก่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุยเก่งมาก
<chuckles>
<laughs> พี่นึกว่าพี่ได้นางเอกใหม่นะเนี่ย <laughs> เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เจอกันครั้งแรกน้องจะเงียบๆหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าตอนนั้นเราอาจจะยังไม่รู้จักกัน
ค่ะ
ครับ นี่ไงฐานปฏิบัติการนะครับ
อันนี้จะเป็นเข็มทิศนะคะ
อ่ะเข็มทิศเหรอไปดูหน่อยป่ะ
เข็มทิศใช่ค่ะ
ครับ เข็มทิศอันนี้คือใช้จริงเลยเหรอครับเนี่ย
ทำยังไงอ่ะค่ะ ใช้จริงค่ะ เมื่อก่อนเขาจะใช้หมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เวลาแบบเครื่องบินจะลงค่ะ
เนี่ยนะเข็มทิศเนี่ยนะโอ้
ค่ะ
เหรอพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องทิศทางเท่าไหร่นะ
ค่ะ
โอ
ทำไมแบบโบ้ราณเนาะ
ใช่ค่ะ
สอนชี้ทิศนะครับ โอ้ความรู้นะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูบังเกอร์ค่ะ
ได้ไปดูบังเกอร์หน่อยครับ
เรียกเราก็เรียกไม่เป็นเนาะ
ครับ
นี่น้อง
ถ้าพี่สุ่มมาเองพี่ก็จะไม่รู้ครับพี่ก็จะงูปลาปลาของพี่ไปนี่แหละ
ค่ะ
<laughs> ถ้าได้คนท้องถิ่นก็จะสามารถอธิบายให้เราถึงบางอ้อเลยครับ <laughs> ครับนี่ไงบังเกอร์นะโอ
ค่ะ
โอ้โห
้ ในอดีตนะครับนะปัจจุบันนี่คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
จะมีหลุมหลบภัยตรงเนี้ยค่ะ
ครับไปดูนิดนึงป่ะโอ้ เดี๋ยวพี่สนใจตรงนี้ไปดูหน่อยไหม
ค่ะ
โอ้โหนี่คือในอดีตนะครับแล้วเขาก็รบกันนะ
ค่ะ
นี่คือ ด่านหน้า ชายแดน สุดเขตแดนสยามนะครับ ครับ นี่คือหลุมหลบภัยนะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่เขาส่อง เอาไว้ยิงพม่าค่ะ ทหารเขาจะส่องตรงนี้
เมื่อก่อนนะครับนะขอดูนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ ก็จะส่องไปแล้วก็เห็นพม่าเลยค่ะ
โอ้ฝั่งนู้นคือเป็นประเทศพม่าละ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนู้นก็จะเป็นบังเกอร์พม่า
ฝั่งนู้นนะ
พม่าก็เหมือนกันใช่
ครับแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นพันธมิตรกันแล้ว <laughs> ครับ อ่ะในอดีตนะครับ
ค่ะ
โอ้ขนลุกเลยอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้ จะสอบถามน้องนะบอกว่าโซนนี้ไม่มีการปะทะกันนะครับ โอ้โหได้ความรู้นะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นต้นสนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ทุกปีนะคะ หมู่บ้านเราอะค่ะ ก็คือตอนสงกรานต์นะคะ ก็จะไป รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ของพม่าเขาค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาปิดประเทศ
ปิดประเทศแล้วค่ะ <chuckles>
3 ปีแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ2 ปี3 ปีมานี้คือไม่ได้ไปแล้ว
2ปี 3ปี ทุกอย่างคือชะงักหมดเลย
ค่ะ
ครับเสียดายมากเลยเนาะ
ค่ะ
ถ้าประเทศยังเปิดอยู่พี่ก็อยากจะให้น้องพาไปหน่อย
ใช่ค่ะ เขามีพระศักดิ์สิทธิ์อยู่อะค่ะ
เพราะว่า
ก็เชื่อกันว่าพระที่นี่นะคะแบบ ถ้าเคยมีคนขโมยไปอะค่ะ แล้ว ก็คือสุดท้ายก็คือพระนั้นก็มาอยู่ที่นี่เหมือนเดิม
เหรอ
ใช่ค่ะขโมยไปไม่ได้
อันนี้คือประวัติความเป็นมาโอ้ขนลุกเลยเนี่ยเฮ้ยขนลุก
ใช่ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระศักดิ์สิทธิ์อะค่ะก็เลยชาวบ้านก็เลยไปรดน้ำดำหัวพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะรดน้ำ
อยู่ตรงนี้ก็ขนลุกนะ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าอดีตเขารบกันไง
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
เราเหยียบอยู่นะ
ใช่ป่ะ
เหยียบแผ่นดิน
ก็เดี๋ยว
ที่เขาพัก
ดูอีกนิดนึงป่ะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างส่วนใหญ่จะเป็นบังเกอร์เนาะ
ค่ะ
ครับ
ฝั่งนู้นเห็นมีจุดถ่ายรูป
ครับ นี่ไงศาลาพักใจของทหารหรือเปล่า
โอ้พี่เบียร์
ครับ
ตรงนี้น่าจะทำเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ว้าวไอ้ที่รั้วที่กั้นตรงเนี้ย
ค่ะ
พอข้ามไปตรงนี้ปุ๊บเป็นประเทศพม่าแล้ว
ใช่
โอ้แค่เอื้อมเลยนะเนี่ยตรงนี้เองนะ
ค่ะ
เหรอ
ค่ะจะสังเกตว่าทั้งทหารไทยทั้งทหารพม่าก็คือจะทำแบบรั้วกั้นกันเอาไว้ค่ะ
ใกล้เคียงกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับโอ้โห
แต่ทหารพม่านี่จะทำหลายชั้นกว่านิดนึงค่ะจะมีแบบ
ครับ
สามชั้นสี่ชั้นเลยอะค่ะ
หมู่บ้านปาคี
หมู่บ้านปาคีหรือว่าหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านลาหูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่ดูกันตะกี้
เมื่อกี้ที่ซูมให้
เนี่ยฐานปาคีทหารเมียนมานะครับ
ค่ะ
นู่นนะครับโอ้โห
ข้างล่างข้างล่าง
ตื่นเต้นมากเลยครับ
นี่นะข้างบนนี่เป็นฐานหัวโล้นค่ะตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเนาะ
ตอนนี้เขาก็มีภาพใกล้ๆให้เราได้รับชมหน่อยไหม
ใช่ค่ะ
นี่ข้างบนนี้ค่ะ
ฐานเขาหัวโล้นทหารเมียนมานะซึ่ง
ตรงไป
มองด้วยตาเปล่าอะใกล้แต่ว่าดูในกล้องอาจจะไกลนะครับ ครับเป็นสุดเขตแดนสยามที่เราได้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า
โอ้
ใกล้กันแค่เอื้อมจริงๆนะครับ สามารถมาเที่ยวชมกันได้เนาะ ตอนนี้ก็เปิดรับนักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ
ชอบหลุมหลบภัยอะพี่
ครับ โอ้โหมาถึงแล้วนะครับบ้านนอแลครับ ครั้งที่แล้วปิดหมู่บ้านเพราะว่าเนื่องในสถานการณ์โควิดนะรอบนี้ก็สามารถมาท่องเที่ยวกันได้ครับ พร้อมกับบรรยากาศอากาศหนาวๆ ไม่ถึง10องศานะครับ หนาวสั่นจริงๆค่ำคืนที่ผ่านมาครับ
คุดไปได้ละ
คนนี้กำลังตื่นเต้นกับหลุมหลบภัยนะครับ มีประวัตินะครับความเป็นมาครับ ครับ นี่ก็ใช่หมดเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะ
ครับ นี่
เจ๋วอะ
ครับ
ฝั่งเราร่วมฝั่งนู้นสมัยอดีตใช่ไหมพี่เบียร์
ครับ ครับนี่คือในอดีตที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้องพักของทหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ห้องพักทหาร ครับ
นี่ค่ะจริงนะเนี่ย
น่าจะพักจริงด้วย <laughs> ครับ นี่มาดูที่ป้ายนอแลหน่อย ครับ
โอ้โห
ก็ถือว่ามาถึงแล้วนะครับนะ
มีสิ โบราณเนาะ
ครับ
โอ้ดอกไม้สวย
นอแลครับ
ถ่ายรูปตรงนี้ไหมเฮ้ยข้ามไปไหม
โอ้อันนี้คือทะลุเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องขออนุญาตก่อน
แต่ว่าก็จะถึงตรงนี้อะค่ะเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีทหารพม่า
ด่าน นี่ไง
อีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับครับน้องจูนพอจะรู้ความหมายของนอแลไหมครับ
นอแลเมื่อก่อนนี่จะเป็นหนองแดง
หนองแดง
ค่ะแต่ว่าชาวลาหูเขาจะพูดแบบไม่ชัดนะคะก็แบบหนองแดงนะหนองแดงแล้วก็จะ
อ๋อ
อยู่ๆก็ผันมากลายเป็นนอแล
อ๋อ
ใช่ค่ะที่จริงมันเป็นแบบในน้ำคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นดินแดง
ครับ จ้ะ
ก็เลยเรียกว่าหนองแดง
ครับ
แล้วก็จู่ๆก็ผันมาเป็นนอแล
โลโอ้โหนี่เห็นไหมนอแลนั่นคือหนองแดงนั่นเอง
ใช่ ค่ะหนองแดง
ครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเหยียบแผ่นดินเขาหน่อยได้ไหม <laughs> ไปหน่อยนึงได้เนาะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวน้องจูนนำเลยจ้ะ
ป้าถึงด่านทหาร
ครับเนี่ย นี่
ตรงไหนเป็นพม่าฝั่งโน้น
ก็คือใช่หมดเลยนะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ใช่นะครับนี่คือรั้วกั้นระหว่างเมียนมาและประเทศไทยนะ
ค่ะ
เรามาถึงแล้วเมียนมาครับโอ้ขนลุก <laughs> ครับ โซนนี้พอเหยียบได้เนาะ
เหยียบได้ค่ะเหยียบได้จนถึงข้างล่างนี้เฉยๆค่ะ
ครับ อ๋อข้างล่างนี่ได้อยู่นะ
ค่ะผ่านตรงนี้ไปไม่ได้แล้ว
แต่ข้างล่างนี่ก็เป็นทหารพม่าแล้ว ใช่ไหม
อันนี้เป็นทหารไทยค่ะ
อ๋อทหารไทยอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าดินแดนเป็นของพม่าแล้ว
ค่ะ
โอ้ความรู้ครับ ก็ต้องขอบคุณน้องจูนมากเลย <laughs> จ้ะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูหมู่บ้านอีกนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ครับ น้องนางทอผ้าเป็นไหมจ๊ะ
ทอเป็นค่ะ
อ๋อทอเป็นเหรอ
ใช่ค่ะ ส่วนมากนะคะเด็กและเยาวชนที่นี่ค่ะจะแบบถูกปลูกฝังมาให้ทอผ้าตั้งแต่เด็กๆใช่ค่ะก็คือ
จ้า โอ้โห ครับ
ค่ะผู้หญิงทุกคนก็ต้องแบบทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาปลูกฝังมาแบบนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ไงครับมีการทอมือเลยนะ
ค่ะ
ครับ
แวะชมได้นะคะ
อันนี้เป็นชุดหรือว่าเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นเสื้อค่ะ
เป็นเสื้อนะ
เสื้อทอมือค่ะ
เสื้อ ชนเผ่าประจำท้องถิ่นเลย
ใช่ค่ะ
ทอด้วยมือนะคะ
ดู
ขายดีมากนะคะ
<laughs> ครับ นี่ดูฝีมือครับ
เป็นฝ้าย
โอ้โห เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะครับ
คนเมืองก็ชอบมากค่ะวันนี้ชอบเยอะๆเลย
ครับ
อืม
วันนี้ขายดีนะคะ
ครับ
ป้า
นี่จะยอมจากดอกอัญชัน
แต่งตัวสวยมาก
ครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
แต่งตัวสวยจังเลย
มาแม่
สวัสดีครับเนี่ย
ขอบค่ะ อันนี้ดอกอัญชัน
ชุดแล้วก็มีเครื่องประดับเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ นี่ก็คือ
ธรรมชาตินะคะ
ทอมือหมดเลยนะทำเองหมดเลยเหรอครับ
ค่ะแล้วก็มีที่ถอมือแล้ว
โอ้โห
โอ้โหนี่ก็น่ารักเนี่ย
ก็มีที่ ทำเองนะคะ
ครับ
แม่ขายตัวเท่าไหร่
นี่ค่ะ600ค่ะ
สวยนะเนี่ย
ตัวละ600นะมาเที่ยวมาชมมา
ไม่แพง
ซื้อได้นะครับ
คิดให้500
ครับ
ไม่ได้ขายค่ะคิดให้ถูกนะคะ
สวยนะ ตัวนี้น่ารักพี่เบียร์หนูคุณป้าไหม
เครื่องประดับต่างๆครับ ชุดเด็กก็มีนะครับน่ารักมากครับ ครับ <laughs> ครับ
อ๋อ
อันนี้คือชาวบ้านนอนแลหมดเลยเหรอครับ
จ้าจ้าจ้า
ใช่ค่ะ
นอนแลหมดเลย
เราบ้านเราแล
ครับ
dara-ang เราแล
ดาราอ้าง
<laughs> ครับ อ่ะเดี๋ยว ไปชมร้านที่จุดเช็คอินนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
ครับ ก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะใกล้ละ ช่วงนี้ก็ มืดเร็วเนาะ
ค่ะ
ครับ อ๋อ
นี่
อันนี้ก็ทำเองเหรอครับ
ค่ะ เย็บเองทำเองค่ะ
ทำเอง
ครับ
ทำเองทำเอง
ว้าว
อันนี้เสื้อ ปีใหม่ค่ะ
ครับโอ้
ถ้ามีงานเข้าพรรษาอะไรพวกนี้จะใส่
ครับเก่งจังเลยครับ <laughs> อ๋อนี่ขายรับโบฮิมะมาขายด้วยนะ
น้องจะใส่ถ่ายรูปไหมคะ
ครับ มีโบฮิมะมา
ตัวนี้มันจะแพงนี่ มันมีเงินเยอะ
1,000 กว่าบาทเนี่ยค่ะ
โอ้
อ๋อ
แต่สวยนะมีเครื่องประดับเยอะแยะ
สวยมาก
เนี่ยติดเหรียญเงินเยอะด้วยนะคะ
มากมายเลยครับ ครับ
ทั้งข้างหน้าข้างหลัง
อันนี้คือคู่รักดอยอ่างขาง
ใช่ค่ะ
มีประวัติความเป็นมาคือไม่เคยทะเลาะกันเลย
ใช่ค่ะก็คือรักกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ขนาด เดินไปซื้อผงชูรสอะค่ะ5 บาทก็คือไป8
ครับ ครับ
กิโลด้วยกันเดินไปด้วยกัน
จริงสิ
ใช่ค่ะ
แสดงเป็นตำนานที่ดอยอ่างขางเลย
ใช่ค่ะ
โอ
ตำนานรักดอยอ่างขางเลยค่ะ
้ อาเกียวอาเกียว
อาแก้วกันนะ
<laughs> ครับไปเดี๋ยวขอดูบ้านหลังเก่านิดนึงเนาะ
ค่ะ
ครับ ว้าวอ่ะ นี่ หลังเก่าไหม อันนี้คือหลังเก่าที่ยังมีให้เห็นในปัจจุบันนะครับ ว้าว นี่คือดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับน้องจูน
ใช่ค่ะ
ครับ เนี่ยหาดูได้ยากมากเจ้าของบ้านไม่น่าจะอยู่เนาะ
ไม่น่าจะอยู่ค่ะ
ครับเขาน่าจะไปทำไร่ทำสวนแน่เลยขอเยี่ยมชมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ว้าวโซนนี้น่าจะเป็นที่เก็บของหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนนี่สมัยก่อนเขาจะมักทำบ้านยกสูงเพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะเลี้ยงม้า
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เขาเลี้ยงม้าไว้นะ
เอาไว้เลี้ยงม้าเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้คือประตูหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะ
อันนี้ประตูบ้านเฉยๆค่ะแบบ
ประตูบ้านเฉยๆ
เมื่อก่อนจะมีตรงนี้ระเบียงออกมา
อ๋อแต่ว่าระเบียงหายไป
ค่ะ
จ้ะขอบคุณมากครับอ่ะขอดูนิดนึงนะครับเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้นะ โอ้นี่ ครับก็อยู่กันแบบนี้เลยนะครับนะเป็นที่เก็บของเสียดายเขาไม่อยู่นะน่าจะไปทำงานครับ
เอามุกออกมาไหมอะค่ะ
ก็อย่างน้อยก็ได้สัมผัสบ้านหลังเก่าเป็นฟากไม้ไผ่แบบนี้นะครับ